สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot นะครับ และอยู่ NFT ที่ชื่อว่า Lime Odyssey นะครับ มาอัพคลิปนี้เพราะว่ามันเพิ่งเปิดขายกล่อง Pre-sale ไปนะครับ เมื่อวานนะ ก่อนที่ผมจะลงคลิปนะครับ วันที่ 4 นะ ผมได้มีโอกาสเข้าไปแย่งชิงกับเขาด้วย ซึ่งก็จะมีเทคนิคมาบอกนะครับ ใครที่สนใจจะเข้าไป Pre-sale กับเขาในรอบหน้านะ ใครที่สงสัยว่า Limeodyssey คืออะไร กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เกมจะเปิดในปลายสิงหานะ แล้วเขาก็จะทำการ Pre-sale กล่องอุปกรณ์ของ Rare เนี่ยในเกมออกมา 4 รอบครับ ก่อนที่เกมจะเปิดทุกๆสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ผ่านรอบที่ 2 ไปแล้ว หรือรอบที่ 3 กับรอบที่ 4 เดี๋ยววิธีการ Pre-sale จะเป็นยังไง คุณต้องกดขนาดไหน แล้วเทคนิคที่ผมแนะนำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นคลิปรีวิวแล้วก็แนะนำวิธีการในการ Pre-sale เฉยๆนะครับ คุณเข้ามาในหน้าเว็บ nft.farm นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ถ้าเข้าไปตอนนี้มันไม่เปิดให้กดแล้วนะครับ ก็ ใครที่เตรียมตัวที่จะเข้าไป Pre-sale รอบหน้าก็ลองเข้าไปดูก่อนได้นะครับ มันจะขึ้นว่า click here นะ ถ้าเกิดว่า ตัว มันเปิดให้เริ่มทำการจะจองได้นะครับ คุณก็เข้าไปกด click here ให้เรียบร้อยนะ เชื่อมต่อกระเป๋าของคุณกับเว็บไซต์ของเขานะครับ ถ้าใครเข้า MetaMask ก็จะเป็นหน้าตาแนวตั้งแบบนี้เนาะ ซึ่งผมอัดคลิปผ่าน MetaMask นะครับ ผมก็ใช้เข้าไปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ คุณต้องเข้าไปกด approve ก่อนนะครับ ก่อนที่เวลาจะเริ่มเนี่ย เขาบอกว่าประมาณทุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ ผมเข้าไปตั้งแต่ประมาณ 6:45 นะครับ แล้วก็ไปทำการกด approve ที่หน้าจอเนี่ย เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ มันขึ้นมาให้ซื้อก็คือ ซื้อได้เลย ทีนี้เทคนิคที่ผมใช้คืออะไร ผมเข้าไปก่อนเวลานะครับ ประมาณ 15 นาทีนะ ไปเลื่อนดูข้อมูลต่างๆนะครับ ก็มีชิ้นส่วนที่มันขายแตกต่างกับกล่องใบแรกนะครับ แล้วที่ผมเจอคืออะไร สิ่งที่ผมเจอคือเวลาครับ มันเขาดาวไม่ตรง มันขายไม่ใช่ทุ่มตรงครับ จะเห็นว่า หลายคนออกมาบ่นนะ มันขายราวๆก่อนหน้าประมาณ 5 นาทีเลยนะครับ 6:55 ซึ่งมันมีเวลาเขาดาวอยู่ครับที่หน้าจอ นี่ผมก็เลย อ้าว ทำไงดี ผมก็เลยเปิดหน้าจอค้างเลยครับ เพื่อจะรอที่มันจะขึ้นมาให้ซื้อนะครับ ตัวค่ากงค่าแก๊สเนี่ยผมไม่ได้แก้ไขนะ ผมอาศัยกดเร็วอย่างเดียวนะครับ ก็รอเวลาจนคำว่า minute นะครับ หรือว่านาทีที่มันเขาดาวไปเนี่ย หายไปครับ พอหายไปเนี่ย ก่อนอื่นอย่าลืมนะ คุณต้องแลกไอเทมมาก่อนนะครับ ซึ่งเขาจะล็อกราคาในก่อนหน้าที่ จะเปิดให้ซื้อนะ ก็คุณต้องแลกมาก่อน มีไอเทมเพียงพอนะครับ ซึ่งรอบนี้ 1 กล่องมันราวๆ 900 นิดๆนะครับ ผมแลกมาเผื่อไว้ประมาณ 3,000 นะครับ รอบนี้มันเปิดขายได้ 1 กล่องต่อ 1 คนเท่านั้นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่ามันต้องเร็วขนาดไหนนะ นี่ผมก็รอครับ รอจน มามันขึ้น buy นะแล้วก็รีบกดนะครับกด1แพ็กเกจมันจะเริ่มหาก่อนแล้วก็กด buy ทันทีขึ้นมาให้ confirm คุณก็ต้องรีบกดทันทีนะครับผมใช้เวลากดน่าจะไม่เกิน10วิ15วิเนี่ยครับ แล้วก็รอลุ้นครับ ว่า เอ๊ะ มันจะได้หรือเปล่านะครับ พอมันได้ transaction complete เรียบร้อยนะ ก็จะถูกเด้งกลับมานะครับมาก็มาดูอ้าวมีคนซื้อไป900กว่าคนแล้วแสดงว่าเราน่าจะได้เนาะ เราน่าจะได้ ทีนี้ก็โอเค กลับไปดูย้อนไปดูนะครับในกล่องใน Account ของเรานะ ปรากฏว่าใน Account ของผมมันไม่ขึ้นครับมันไม่ขึ้นเลยนะครับTransaction เนี่ย complete นะครับไปดู transaction เนี่ย complete เรียบร้อยเลยเงินมีการโอนออกนะมีการโอนเข้ามาจากเหรียญนะครับ ใครดูข้างล่างนี้นะ000นะครับมีการ transfer ออกมา ก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับในกลุ่ม Telegram ก็มีหลายคนนะครับที่โอนสำเร็จแล้วของไม่ได้ครับของไม่ได้นะหน้าจอก็ blank ใหม่นะครับ ก็ทำไงดีโดนตัดเงินไปฟรีหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะครับขอบคุณข้อมูลจาก Telegram ด้วยนะ คุณเข้าไปที่ transaction ของคุณนะครับกด view on BSC scan นะครับด้านล่างนะเกมก็จะลิงก์เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ มาสู่ transaction ที่มัน complete แล้วนะถ้ามัน complete เรียบร้อยนะครับ คุณไปดูว่าเงินของคุณมีการโอนออกนะครับเป็นรูปแบบของ item นะผมโอนออกไป952 item นะครับ ไปดูที่มันโอนเข้ามาคือ 0x 0 0 0 เยอะไปหมดนะคุณกดลิงก์มันเข้าไปครับมันจะถูกเด้งมา ที่หน้า address ของตัวไอ้ 0x 0 0 0เนี่ยแหละครับนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับมันจะมีคำว่า contact นะคุณกด copy เลยนะครับหรือกดปุ่ม copy ทางด้านฝั่งขวาได้นะครับ ทีนี้คุณกลับไปที่กระเป๋าของคุณนะไปขึ้น add token นะครับเพิ่ม token กลับเข้าไปนะครับ add token token address คุณใส่ที่คุณ copy มานะครับ 0x2a นี่แหละนะครับใส่มาเลย ตรง token symbol เนี่ยมันจะไม่ขึ้นอะไรมาให้นะครับมันไม่ขึ้นออโต้เหมือนคุณ add เหรียญทั่วไปนะคุณต้องไปใส่เพิ่มเติมครับผมใส่คำว่า lime ไป lime นะครับ แล้วตัวด้านล่างที่เขาให้ใส่ตัวเลขเนี่ยใส่คำว่า0ไปครับคือเราไม่ต้องสนใจนะใส่0ไปเลยนะครับ จากนั้นคุณก็กด add token เข้าไปครับ add token ไปมันจะขึ้น เหรียญขึ้นมาเนาะเป็น lime ที่เราตั้งไว้แล้วมี1มีเลขเข้ามา เหรียญอะไรก็ไม่รู้แต่มันมีตัวเลขขึ้นมาแสดงว่าเรามีจำนวนเนี่ยอยู่1นะครับ ก็ย้อนกลับไปที่เว็บไซต์ของ Limeodyssey นะครับเข้าไปดูที่ Account ของคุณเนาะมันก็จะขึ้นของมาแล้วนะครับผมก็มีของอยู่1ชิ้นแล้ว นะของที่ผม Pre-sale มาเป็นล็อตที่2นะครับ ตาราง Pre-sale ก็เป็นดังนี้นะครับสิ่งที่เพิ่งผ่านไปคือ part 2นะครับวันที่4เวลาเนี่ยผมดูและหมดภายใน1นาทีนะครับผมกดไป รวมที่มัน confirm เรียบร้อยเนี่ยราวๆ30 วินะ30 วิก็ขายไปได้ 900 นะครับ ผมมาดูแล้วผม refresh อีกรอบ มันหมดไปแล้วเรียบร้อย 2,000 นะครับ ใครที่มือไว ก็ได้ไปนะ ผมไม่ได้แก้ไขแก๊สเลยนะครับ ผมไม่ได้แก้ไขค่าแก๊สที่จ่ายเพิ่มขึ้นเพื่อให้เร็วขึ้นนะ จะอาศัยกดอย่างเดียวนะครับ รอบที่ 3 มาวันที่ 11 นะครับ ทุ่มหนึ่งนะ ก็แนะนำให้เข้าไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ ใครเข้าไปก่อนสักราวๆชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมง ไปกด approve เตรียมเอาไว้นะ แล้วก็ไปดูเวลาเขาดาวนะครับ ว่ามันจะขายจริงๆกี่โมง เพราะมันมีการ lag เนาะ มัน lag มาก่อน 5 นาที ใครที่เข้าไป ก่อน 5 นาทีเนี่ยไม่ทันแน่นอนเพราะ confirm อะไรไม่ทันแน่นอนนะครับ เข้าไปก่อนไปดูเวลามันอีกทีหนึ่งนะครับ ครั้งที่ 4 วันที่ 18 เดือน 8 นะครับ ก็เขาให้เวลาถึงวันที่ 20 เลยเนาะ แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยราคาจะ น้อยหน่อยนะ 4.99 ถึง 9.99 นะครับ ยังไม่รู้นะของจะเป็นอะไรออกมา ซึ่งครั้ง 1 2 3 เนี่ย ของบางส่วนนะไม่เหมือนกันนะครับ ของบางส่วนก็จะมีเป็นหมวก เป็นตัว เป็นดาบ เป็นถุงมือ เป็นอะไรเงี้ยครับ สลับกันไปในแต่ละรอบนะครับ ก็หมายความว่าใครที่อยากมี full uniform ก็ต้องซื้อทุกรอบนะครับ ต้องซื้อทุกรอบนะ ก็มีคนไปปล่อยตลาดนะครับ ก็มีคนติดต่อมาจะขอซื้อของผมเหมือนกันนะ ผมยังไม่ขายนะ ผมยังไม่ขาย ก็รอดูเกมออกครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึง ดูท่าทีของเกมก่อนนะครับ อาจจะขาย เดี๋ยวดูอีกทีครับ แล้วไปเจอกันตอนเกมออกนะครับ หรือการ Pre-sale รอบหน้านะ เราจะไปแย่งชิงแล้วก็ไปสู้รบกันในสนาม Pre-sale อีกทีนะครับ ก็ฝาก Lime Odyssey ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะในการ Pre-sale ว่า มันเร็วขนาดไหนนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับ เข้าไปดูในกลุ่ม Telegram ก็ได้ในกลุ่ม Facebook ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือยังนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ